ตลาดแรงงานไทยกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและน่าตื่นเต้น แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความท้าทายที่อาจทำให้ใครหลายคนรู้สึกวิตก ลองคิดดูสิว่า AI กำลังเข้ามามีบทบาทในชีวิตการทำงานของเราแค่ไหน และถ้าคุณยังไม่ปรับตัวคุณอาจถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่จงอย่าปล่อยให้เรื่องนี้ทำให้คุณกังวล เพราะวันนี้เราจะพาไปสำรวจข้อมูลล่าสุดจากจ็อบไทยว่าอุตสาหกรรมไหนต้องการแรงงานมากที่สุดในช่วง สาม ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มกราคมถึงกันยายน และทักษะใหม่ๆ เช่น AI กับไลฟ์สดจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับคนทำงานยุคใหม่แน่นอนว่า หาเรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่สถิติเปล่าๆ แต่เป็นโอกาสให้ทุกคนเตรียมตัวได้อย่างชาญฉลาด มาดูกันว่าคุณพร้อมหรือยัง ก่อนอื่นลองมาดูภาพรวมตลาดแรงงานไทยในช่วงเวลาดังกล่าวกันก่อนจากข้อมูลการเปิดรับสมัครงานและการสมัครงานทั่วประเทศที่รวบรวมโดยจ็อบไทยพบว่าตลาดแรงงานยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยมีตำแหน่งงานเปิดรับสมัครรวมกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นแปดพันยี่สิบเก้า อัตรา ซึ่งเพิ่มขึ้น สองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว นอกจากนี้ยังมีการสมัครงานผ่านแพลตฟอร์มจ็อบไทยมากกว่า สิบเจ็ดจุดห้า ล้านครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันจันทร์ที่เป็นวันที่มีการสมัครงานสูงสุดและช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาที่ผู้สมัครนิยมเลือก สมัครมากที่สุดเห็นไหมว่าผู้ และกำลังตื่นตัวกับโอกาสงานใหม่ๆมากขึ้น แต่จริงๆแล้วสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการแรงงานที่ยังคงแรงแกร่งในขณะที่เศรษฐกิจโดยรวมอาจชะลอตัวบ้าง นางสาวแสงเดือนตั้งธรรมสถิตผู้ร่วมก่อตั้งและหัวหน้าผู้บริหารด้านปฏิบัติการของจ็อบไทย ดับเบิลยู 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 ดอท จ็อบไทย ดอท คอม ได้แบ่งปันข้อมูลที่น่าสนใจจากฐานข้อมูลของพวกเธอซึ่งรวบรวมจากผู้ใช้ทั่วประเทศ เธอเน้นว่าข้อมูลเหล่านี้ไม่เพียงแต่บอกเล่าถึงความต้องการแรงงานแต่ยังเปิดเผยพฤติกรรมของทั้งนายจ้างและผู้สมัครอีกด้วยและนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามความไม่สมดุลระหว่างสิ่งที่องค์กรต้องการกับสิ่งที่คนหางานพร้อมเสนออาจเป็นตัวจุดชนวนให้เกิดปัญหาในตลาดงานได้ มาเริ่มกันที่ ห้า อุตสาหกรรมหลักที่มีความต้องการแรงงานสูงที่สุดในปีนี้จากข้อมูลจ็อบไทยได้แก่ ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบหก อัตรา แม้ว่าเศรษฐกิจโดยรวมจะชะลอตัวแต่การบริโภคยังคงเป็นปัจจัยสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยอย่างไม่หยุดยั้งอุตสาหกรรมนี้ครอบคลุมตั้งแต่วัตถุดิบไปจนถึงการบริการเช่นร้านอาหารและเดลิเวอรี่ซึ่งได้รับความนิยมจากไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคที่ชอบรับประทานอาหารนอกบ้าน ดังนั้นจึงไม่แปลกที่มันยังคงเป็นผู้นำในการต้องการแรงงานลองนึกถึงภาพคนรุ่นใหม่ที่สั่งอาหารผ่านแอปทุกวันนั่นแหละคือพลังของอุตสาหกรรมนี้ ธุรกิจค้าปลีก หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหก อัตรา โดยเฉพาะร้านสะดวกซื้อและซูเปอร์มาร์เก็ตที่ยังคงจ้างงานอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังรวมถึงร้านค้าแฟชั่นสุขภาพและความงามที่เติบโตจากการที่คนทุกช่วงอายุหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นเช่นเทรนด์การออกกำลังกายหรือการใช้ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกซึ่งสร้างโอกาสงานใหม่ๆในด้านการขายและการบริการลูกค้า ธุรกิจยานยนต์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อัตรา ได้รับแรงหนุนจากนโยบายภาครัฐที่ส่งเสริมการลงทุนในรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ทำให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นในสายการผลิตชิ้นส่วนและตัวแทนจำหน่ายลองจินตนาการถึงอนาคตที่รถยนต์ไฟฟ้าครอบครองถนน นั่นจะเป็นโอกาสใหญ่สำหรับคนที่สนใจเทคโนโลยียานยนต์ ธุรกิจบริการ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยยี่สิบสอง อัตรา โดยเฉพาะการ outsourcing outsourcing เช่นงานบริการลูกค้าการจัดหางาน ไอ ที Service และบริการสุขภาพ ซึ่งกำลังเติบโตจากการที่ธุรกิจต่างๆ ต้องการลดต้นทุนและเพิ่มความยืดหยุ่นเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจยุคดิจิทัลนี้ ธุรกิจก่อสร้าง เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยแปดสิบ อัตรา ได้แรงหนุนจากโครงการภาครัฐที่ยังคงเดินหน้าต่อเนื่องแม้ว่าภาคเอกชนอาจชะลอตัว แต่การก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานยังคงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการพัฒนาประเทศเช่นถนนใหม่หรืออาคารสาธารณะที่ช่วยยกระดับชีวิตคนไทย และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้น ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์กำลังกลายเป็นดาวรุ่งของตลาดแรงงาน โดยมีตำแหน่งงานเปิดรับมากกว่า เก้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด อัตราเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทของไทยในฐานะฐานการผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ระดับโลก แม้ว่าจะเผชิญกับแรงกดดันจากนโยบายภาษีการค้าระหว่างประเทศ แต่ก็ยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่ง แต่คอยดูสิว่าเทรนด์นี้จะคงอยู่ต่อไปหรือไม่ นางสาวแสงเดือนยังเผยอีกว่าสำหรับสายงานที่องค์กรเปิดรับมากที่สุดอันดับหนึ่งคืองานขายคิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ของอัตราการเปิดรับทั้งหมดอันดับสองงานช่างเทคนิค เก้าจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์อันดับสามงานผลิตควบคุมคุณภาพ เก้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์อันดับสี่งานวิศวกรรม ห้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์และอันดับห้างานธุรการจัดซื้อ ห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ในทางตรงกันข้ามสายงานที่มีผู้สมัครมากที่สุดได้แก่งานผลิตควบคุมคุณภาพเป็นอันดับหนึ่ง สิบสามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์อันดับสองงานธุรการจัดซื้อ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์อันดับสามงานวิศวกรรม เก้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์อันดับสี่งานทรัพยากรบุคคล เจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์และอันดับห้างานขาย เจ็ดจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์เห็นไหมว่ามีช่องว่างระหว่างความต่อ ต้องการของนายจ้างกับความสนใจของผู้สมัคร นี่อาจเป็นโอกาสให้คนที่มีทักษะเฉพาะทางโดดเด่นขึ้น และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้าม AI และไลฟ์สด คือทักษะใหม่ที่ตลาดแรงงานกำลังเรียกร้องอย่างเร่งด่วนในด้านทักษะ เอ ไอ องค์กรต้องการคนที่มีความรู้และความสามารถในการใช้เครื่องมือต่างๆ โดยเฉพาะในสายงานเหล่านี้ งานคอมพิวเตอร์ ไอ ที เช่น ChatGPT Machine Learning TensorFlow PyTorch OpenCV Natural Language Processing เอ็น แอล พี และ Large Language Models แอล แอล เอ็ม ลองนึกถึงการใช้ AI ในการวิเคราะห์ข้อมูลใหญ่ๆ เพื่อทำนายแนวโน้มธุรกิจ งานการตลาดเช่น ChatGPT Gemini Claude Midjourney เอ ไอ ช่วยสร้างโฆษณาที่ตรงใจลูกค้าได้แม่นยำมากขึ้น งานออกแบบกราฟิกเช่น ChatGPT Gemini Midjourney เครื่องมือเหล่านี้ทำให้การสร้างภาพและคอนเทนต์รวดเร็วและสร้างสรรค์ยิ่งขึ้น งานวิศวกรรมเช่น Computer Vision ChatGPT Machine Learning Deep Learning ช่วยในด้านการออกแบบและทดสอบผลิตภัณฑ์อัจฉริยะ งานทรัพยากรบุคคลเช่น ChatGPT Gemini ใช้สำหรับการคัดกรองผู้สมัครหรือการวางแผนการฝึกอบรม ในขณะเดียวกัน Live TikTok ก็เป็นคำค้นหายอดนิยมจากฝั่งองค์กรสะท้อนถึงเทรนด์ธุรกิจออนไลน์ที่ต้องการสตรีมเมอร์และผู้สร้างคอนเทนต์ไลฟ์สดมากขึ้นเช่นการไลฟ์ขายของหรือการโปรโมทแบรนด์บนสื่อสังคม แต่จากฝั่งผู้สมัครคำค้นหายอดนิยมกลับเป็น หยุดเสาร์อาทิตย์นักศึกษาจบใหม่ไม่มีประสบการณ์ฝึกงาน ซึ่งบอกให้รู้ว่าคนรุ่นใหม่กำลังมองหางานที่ยืดหยุ่นและเป็นจุดเริ่มต้นนี่อาจเป็นความขัดแย้งที่น่าสนใจ องค์กรต้องการผู้เชี่ยวชาญแต่ผู้สมัครหลายคนยังเป็นมือใหม่ คุณคิดว่าอุตสาหกรรมควรปรับตัวอย่างไรเพอือดึงดูดคนรุ่นใหม่ นางสาวแสงเดือนเสริมอีกว่าจอบไทยได้ทำแบบสำรวจเกี่ยวกับการนำ AI เข้ามาใช้ในองค์กร และการทำงานจากตัวอย่างคนทำงานกว่า สองพันหกร้อย คน และ เอช อาร์ จากกว่า หกร้อย องค์กรทั่วประเทศผลลัพธ์น่าประหลาดใจ องค์กรไทยถึง สี่สิบเก้าจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ได้นำ AI มาใช้ในงานบางส่วนแล้ว แสดงว่าธุรกิจกำลังปรับตัวอย่างรวดเร็ว คนทำงานถึง หกสิบสามจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์เคยใช้ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในการค้นคว้าการเขียนสรุปและการสร้างคอนเทนต์ ลองนึกถึงการใช้ ChatGPT เพื่อร่างรายงานได้ในพริบตา Gen Z เป็นกลุ่มที่ใช้ AI มากที่สุด หกสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์รองลงมาคือ Gen Y หกสิบสี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์และ Gen X ห้าสิบห้าจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์เห็นไหมว่าคนรุ่นใหม่นำหน้า นอกจากนี้ หกสิบสี่จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ขององค์กรเห็นว่า AI ควรเป็นผู้ช่วยเสริมประสิทธิภาพ ไม่ใช่ แทนคนทำงาน มีเพียงส่วนน้อยที่คิดว่า AI จะมาแทนตำแหน่งงานซ้ำซากหรือทักษะต่ำ แต่จงเตรียมใจไว้ตรงนี้ เพราะนี่คือจุดที่เกิดความขัดแย้ง AI จะทำให้งานบางอย่างหายไปจริง ๆ หรือเป็นแรงกระตุ้นให้เราเรียนรู้ทักษะใหม่ จากผลสำรวจคนทำงาน เจ็ดสิบสี่จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์มีทัศนคติเชิงบวกต่อ AI เห็นว่า AI ทำให้ทำงานง่ายขึ้นเร็วขึ้น และเปิดโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ ขณะเดียวกัน หกสิบเก้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์มองว่า AI อาจทำให้คนตกงานในบางสายงาน แต่ก็เป็นแรงจูงใจให้พัฒนาทักษะใหม่แทนที่ จะหลีกเลี่ยง นี่คือมุมมองที่อาจกระตุ้นการถกเถียง คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่า AI จะเป็นเพื่อนที่ดีมากกว่าศัตรูในโลกการทำงาน สุดท้ายนางสาวแสงเดือนสรุปว่าเทคโนโลยีต่างๆ รวมถึง AI จะเปลี่ยนแปลงโลกการทำงานในทางที่ดี และท้าทายอย่างแน่นอนคนทำงานต้องเรียนรู้และปรับตัวอย่างต่อเนื่องไม่ใช่แค่ทักษะดิจิทัล แต่ยังรวมถึง soft skill เช่นการสื่อสารการคิดวิเคราะห์และความคิดสร้างสรรค์นอกจากนี้ภาคธุรกิจควรปรับแนวทางการทำงานให้เข้ากับพนักงานรุ่นใหม่เช่นการส่งเสริมการทำงานแบบ hybrid work การพัฒนาทักษะ AI เชิงลึกการลงทุนในเทคโนโลยี และการปรับระบบสวัสดิการเพื่อรักษาบุคลากรคุณภาพ นี่คือกุญแจสู่ความสำเร็จในยุคใหม่ แล้วคุณล่ะ คุณคิดอย่างไรกับข้อมูลเหล่านี้ AI จะเป็นโอกาสหรือภัยคุกคามสำหรับคนทำงานไทย และควรปรับนโยบายแรงงานอย่างไรเพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงนี้ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างสิเราอยากได้ยินมุมมองของคุณ